คืนค่ะ จะออกแล้วนะ ให้คุณผู้ชมดูก่อนว่าได้อะไร สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาดูกล่องสุ่มจากเพจนะคะ ที่เขากำลังฮิตกันตอนนี้ กล่องสุ่มนี้มีมูลค่า 119 บาท แต่ได้ 2 เพราะว่าชิ้นที่
ว้าว
1 จะเป็นสุ่มในราคา 60 บาท แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เงินรางวัลก็จะมีเซรั่มผักให้นะคะ แล้วก็มีพิเศษอีก 1 บาท เรามาแกะกันเลยนะคะ
ว้าว
ตื่นเต้นจังเลยอุ๊ย จะได้อะไรนะ บางคนได้ รถมอเตอร์ไซค์รางวัลใหญ่นะคะ เพจเดี๋ยวเราจะแปะไว้ข้างบนให้นะคะว่ามาจากเพจไหน แต่ตอนนี้หาวิธีแกะก่อนแป๊บนึงค่ะ ฝั่งนี้ต้องอดใจ
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
คนสั่งเยอะมากเลยนะคะเพจนี้
อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งแรกค่ะ <laughs> เพราะว่าครั้งที่ผ่านมาคือของตกหล่นค่ะไม่ได้ค่ะ ก็เลยโดนยกเลิกออเดอร์ แล้วก็ โอนเงินคืนค่ะ นี่จะออกแล้วนะ ให้คุณผู้ชมดูก่อนว่าได้อะไรค่ะดา ค่ะดา
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรก็
ได้อะไรเนาะ
มันยังเป็นกล่องอยู่เล
เอ้า
ย
อ่ะตัวแรก อะไรอะเอ่ย น่าจะเป็น BB ครีม น่าจะประมาณนี้ BB นี่ได้มาตั้ง2กล่อง อุ้ย จะได้อะไร จะได้เงินไหม อันนี้น่าจะเป็นเซรั่ม นี่เห็นไหมคะ กล่องซ้อนกล่อง ได้มา2กล่อง เห็นไหมคะเนี่ย2กล่องกล่อง อย่าว่าได้เซรั่ม2อันไม่เอานะ แกะก่อน เราจะได้อะไรนะ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูก่อน
เหมือนหัวใจจะหยุดเต้นเลย
ว่า จะหล่นไหมนี่
อุ้ย อะไรอ่ะ
เซรั่มใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่เซรั่ม
คือ โอ้ลิฟ ขาดแคลนลิฟพอดีค่ะ เพราะต้องซื้อลิฟทุกเดือน ได้ลิฟมา น่าจะเป็นลิฟจากเซรั่มถ้าไม่ผิด โอ้ลิฟจากเกาหลี กล่องที่2แล้วนะคะ นี่กล่องที่2สภาพครบ ทำไมเราไม่ได้เงินเหมือนเขาบ้างอะบางคนก็สุ่มแจกเงินนะ ไอ้ที่เราสั่ง
อันนี้อาจจะเป็นกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะ
เป็นน่าจะเป็นเซรั่มผักแน่เลยค่ะอันนี้ แกะยากเย็น
ให้ดูแลสุขภาพมากเลย
<laughs> ช่างคิดค่ะ
ว้าว
จึ๊บจึ๊บ
มันคือ
เนี่ยเซรั่มผักจริงๆด้วยค่ะเนี่ย
เขาให้ดูแลสุขภาพนะคะ
เซรั่มผักนี้ปกติเขาจะขายในราคา309โอ้690เองนะคะราคา ก็ถือว่าคุ้มนะคะ เป็นสปอนเซอร์เดี๋ยวต้องลองใช้ดูค่ะว่าดีไหม จะได้ทั้งหมด3ชิ้นในราคา119 บาทค่ะ
ว้า
เรา
ว
มารอดูรอบหน้าว่าเราจะสั่งจากเพจไหนนะคะสำหรับวันนี้ไปกันนะคะบ๊ายบาย